อ้าว คือได้ข้าวเยอะแท้ สงสัยจะได้กำไรเยอะนะเนี่ย
โอ้ย สิมาได้กำไรเยอะอีหยังค่ะ โลละ5 บาทค่ะ 5 บาทค่ะ 5 บาทค่ะ ให้เกียรตินะค่ะ แนวอื่นว่าซั่นขึ้นเอา ขึ้นเอา ขึ้นเอา บัดราคาข้าวคือซ้ำหีมดนี่ค่ะ โลละ 5 บาทนึงซื้อขี้หมากินก็บ่อิ่มตั๊ว อย่าเว้าหลาย
เอา คือไม่ไปขายเอาค่าปุ๋ยคืน
สิมาขายเอาค่าปุ๋ยอีหยังค่ะ ภาษา 5 บาทนึงค่ะ ตากไว้ถ้าเกียไก่สิบ่ดีกว่าติ หรือเบิ่งว่าซั่น ปลากระป๋อง 18 บาท ผงชูรสถุงละจักบาท ข้าวว่าซั่นโลละ 5 บาท เฮ็ดให้มันสิแตกแล้ว มันยังว่าคนอีสานบ่ดีอยู่ ขี้ข้าเขาแดกขี้พุ้นค่ะ อย่าแดกข้าวค่ะ บ่ว่าสิไปขายหัวปอดแม่มันสิแตกเด้อ ตากไว้ถ้าเกียเป็ดเกียไก่พุ้นมีประโยชน์กว่านี้ค่ะ ธุระอีหยังคะ สิไปขายหัวปอดมัน กินบ่หมดกะเผาถิ่มแม่มันซื่อๆ พุ้นน่ะค่ะ หว่านถิ่มให้นกให้หนูพุ้น แต่แม่นนกหนูสิมากินเด้ 5 บาทค่ะ เบิ่งดูนี่ เบิ่งดู เบิ่งดูนี่ เออ เบิ่งดู สิไปขายไสนี่ เอา ถามดู กิโลละ 5 บาทนี่เอา ปุ๋ยนี่สอบละ 800 900 ค่ะ พี่น้อง บ่อยากพาก ไก่อยู่ไสล่ะ มากินทำไมสัว พุ้น เห็นบ่ มันพาลูกมันมากินแล้ว มากินเลยลูก มาเลย มาเลย ให้ไก่กินดีกว่าค่ะ ดีกว่าสิไปขายหัวปอดแดมันแดกตั๊ว แล้วเบิ่งว่าซั่น ปุ๋ยสอบละ 800 900 เวลาขายข้าวได้โลละ 5 บาทหนึ่ง ซื้อขี้หมากินก็บ่อิ่มตั๊ว สิมีประโยชน์อิหยังค่านี่ เห็นบ่นี่ มาหายเอาเด้อ ผู้ใดบ่มีข้าวกินค่ะ ผู้ใดน้ำท่วมมาเอาเด้อค่ะ มาหายเอาโลดค่ะ บ่แพงดอกค่ะ บริจาคทานดีกว่า ดีกว่าไปขายหัวปอดแหล่แม่มันแดก เห็นบ่นี่ เห็นบ่ เย้ว โพดแล้วก็ยังว่า มึงเนี่ย กูมาเหลือใจเด้ แม่มึงเอ้ย จักเดือนเอา หมู่เจ้าว่านี่เอา แต่โตกาจะว่า ใส่ปุ๋ยจะว่าเกี่ยวจะว่าดำจะว่า ซั่วสิได้เป็นเม็ดนี่เอา มันสิซื้อจั่งใดจั่งว่า 4 บาท 5 บาทวะนี่แหม่ มันข้าวสารว่าซั่น คือจังโลละ45บาทพุ่นคือจังโลละ50บาทพุ่น มันสิขายเป็น สร้างกะโหลงให้พ่อมันอยู่บ่หือ สิขายไปสร้างเมมให้พ่อมันอยู่บ่กูจะมาเงึดแท้ มันข้าวเปียกมันคือซื้อถูกตายโคตรแม่มันแท้ราคาข้าวเปียกสั่นซ้ำขี้แกบนี่อีขี้คาเขา แต่ขี้แกบกับแพงก็นี่เด้อค่ะขี้แกบเขาซื้อไปเผาถ่านขี้แกบเขาซื้อไปเผาอิฐเผาปูนขี้แกบเขาซื้อไปเผาเซรามิกนี่โลละ8บาทค่ะแต่ว่าข้าวเปลือกนี่ค่ะแนวสิแตกได้นี่ค่ะแนวแดกได้นี่ค่ะ โลละ4บาท5บาทมันเป็นไปได้จังไดเอา กูคือจะมาเงืดแท้ สิบ่ได้เอาเข้าดิบ่ โอ้ เฮ็ดนาไว้ถ้าเผาถ่านคักๆตัวนี้ขี้ข้าเขา มันสร้างบ่เฮ็ดอันนั้นได้แต่หือโกโก้คั้นได้แต่หือ ท่วมทุ่งข้าวสาลีเกิดเป็นโกโก้คั้นนะกูสิเอาช็อกโกแลตมาเทลงนี่ขี้ข้า มึงดู สิไปเฮ็ดอีหยังได้นี่เอาพี่น้อง เอเล่อยู่ พุ่นไก่ก็มากินกับพ้องกันมากินเข้าไปกินโลดกูบ่แพงดอกค่ะ ดีก็ไปหั่นสแต็ก ว่ามาแล้วศูนย์ มึงแน่พี่น้องเอ้ย บ่สัวสิเอาขึ้นเล่าซ้ำได้เดี๋ยวนี้เขานี่ ตากแม่มันไว้นี่แหละมันฮอดเจ็ดหมอเจ็ดแดดพุ่นน่ะ ค่ารถเกี่ยวนี่เอาไร่ละ800พี่น้อง ค่ารถเกี่ยวไร่ละ800ค่ะ นี่ตากอยู่นี่5 มื้อแล้วนี่ มันถือกหลายก็บ่อยากเอาเขาเล่าเขา ยุ่งเขาช้างซื่อๆนี่ล่ะค่ะ ตากให้มันสมน้ำหน้าหัวปอดแหล่มันอยู่นี่ ซะมาเงืดท้ายแท้ อื้อ โลละ5 บาทวะนี่แหม่โลละ4 บาทวะนี่แหม่ โอ้ย แต่กูขายหีก็ได้ตั้งว่า1,200พุ่น เขาสีน้ำเดียวนึง เว้าซะเถาะ ศูนย์ ไปให้เขาสีซื่อๆนี่ทั้งมีแห้งทั้งได้เงินอันนี้เฮ็ดนานี่เอาแต่ว่า4 เดือน5 เดือน ซั่วสิได้เกี่ยวซั่วสิได้ตากซั่วสิเป็นเม็ดนี่ คือบ่ซื้อกูแพงๆได้เอา บันผงชูรสว่าซั่น มาม่าว่าซั่นห่อละ6-7 บาท ผงชูรสว่าซั่น ห่อซ้ำแตดหมานี่ บันเข้ากูนะนะ แนวสิแตก3คาบนี่แหมเช้าเที่ยงแลงนี่แหมคือมึงบ่สิแตกเข้าบ่ มึงอิ่มทิพย์บ่คือมึงแดกขี้บ่กูถามดู โอ้ ไอ้เหี้ย สมควรพัฒนาได้เด้อ คุณหลอกดาว คุณบอกว่าข้าวตันละเท่าไหร่ 15,000 หรอหรือเท่าไหร่ ตอนหาเสียงนั่นอีเหี้ยเอ้ย ตันละหมื่น 50,000 หี หีกูนี่ เดี๋ยวนี้เหลืออยู่ตันละ 5,000 6,000 โอ้ แต่ขี้ดินนี่เอา ขี้ดินนี่ ขี้ดินซื้อมาถมเฮือนนี่ ให้เกียรติแน่ค่ะ รถหนึ่ง 600 ขี้ดินซื่อๆนี่แดกก็บ่ได้ ขี้ดินนี่ ซื้อมาถมเฮือนรถละ 600 รถหกล้อคันส่ำกำปั้นหมานี่ บัดนี้ข้าวบัดนี้ รถหกล้อหนึ่ง เอาไปขาย โอ้ย ฮอดก็บ่ได้ค่าปุ๋ยคืน เหี้ยจริงๆ มึงดูนี่เอา มากินซอยกันเด้อพี่น้องค่ะ มากินซอยกัน บ่ขายหัวปวดแหล่แม่มันดอก เสียดาย เฮ็ดมาแต่ว่า 4-5 เดือน ซั่วสิได้เป็นเม็ดเป็นหน่วย ซั่วสิได้ ยากปานใดเอา คนทำข้าวจนเยี่ยงหมา คนทำนาจนยิ่งกว่า ซุมรวยแม่นพุ้น ขี้ข้าเขา สดขี้ไล่ก็ซื้อ โลละ 15 บาทให้กูแน่ เห็นว่าก็ได้เนาะ โลละ 10 บาทแน่ อันนี้อีหยังค่ะ โลละ 4 บาท 5 บาท แต่ซื้อเพชรดีกรีให้หมาแดกกะกระสอบละอัน 400-500 แล้ว สิไปซื้อเป็ดมาเลี้ยงบัดนี้เอา นี่ บ่ต้องเลี้ยงหัวอาหารค่ะ เป็ดนี่ค่ะ เลี้ยงนี่ล่ะนี่ ข้าวนี่ค่ะ ไปซื้อเป็ดซื้อไก่มาเลี้ยงเนาะ บาดนี้เนาะ ซื้อเป็ดมาเลี้ยง ซื้อไก่มาเลี้ยง ขายเป็ดขายไก่ โอ๊ย เหลือใจเด้วะ ว่ามันสิได้ขายข้าว ว่ามันสิได้อันค่าปุ๋ยคืน ว่ามันสิได้ทุนได้ฮอนคืน ขี้ข้าเขาเอ้ยเนาะ ซ้ำบ่ตายแท้หือ อันซั่วๆนั่น อันบ่มีสมอง บ่มีมันสมองในการบริหาร บ่มีมันสมองในการส่งเสริมเกษตรกรชาวนาหรือชาวไร่นั่น ซ้ำบ่ตายแทนผู้เขาดีแท้ คือบ่กินขี้แทนข้าวพุ้นเอา ข้าวเด้นี่ อาหารหลักเด้นี่ ยาอายุวัฒนะเด้นี่เอา คันมึงบ่แดกข้าว มึงสิอยู่ได้บ่ กูถามดู ขี้ข้า ไม่แดกข้าวจะแดกอะไร ไม่แดกขี้กูนี่เอา เย้า ศูนย์ไปแล้วซ้ำนี่